สบายดีพี่น้อง สบายดีรอบค่ำๆ โอ้ย เมื่อยหลาย เมื่อยแฮง ขนข้าวฮักกันแล้ว ฮ้าย หญิงเจี๊ยบจะเป็นจังใดคะ ไปหาหญิงเจี๊ยบก่อนค่ะ รถสุดท้ายพี่น้องเอ้ย จักรถเจ็ดแปดรถพุ้นละ รถขนเฟือง รถขนเฟืองเจ็ดแปดรถพุ้นแหละ อ้าว <laughs> คลานขึ้นมาว่ะ <laughs> เป็นแนวใดแม่ใหญ่ ม่วนบ่ขนเฟืองนั่น
ม่วนบ่ กูเมื่อย
<laughs> โอ้ย โพดโพ แล้วก็เขาสิมาปั่นให้เลยได้นี่นะ ตาย
โอ้ย อยากปั่นก็ปั่นแล้วนะคะ คนละเลยสิเมือแล้วค่ะ บ่ไหวค่ะ
สิเมืออีหยัง อยู่เป็นกำลังใจให้ฉันก่อน ว่าฉันสิได้จักกระสอบ เออ กองส่ำภูเขาเหล่าก่อ พี่น้ำก็มากินติอยู่พี่
น้ำอยู่ไส
น้ำก็อยู่กระติกพี่แหล้วเอ้ย
ยกขาก็บ่อยากขึ้น นักเกิบ
โพดโพว่าเด็กๆ มาสบายดีป้าลุงเร็วๆ สวัสดีค่ะ ไหนล่ะ ต้องถ่ากันบ่ อ้าว หลังสาวแก้มก็สบายดีเร็วๆ
สบายดี
ออกมาส่งน้อง สิเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายมุมสูงให้เบิ่งค่ะ อู้ย จนตะเว็นค่ำค่อย หญิงแก่ก็บ่ทันให้เมือดอกค่ะ ให้อยู่ลุ้นเป็นกำลังใจให้ซะก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงน้ำเสือคอขาด
โอ้ย
กินไหม ไม่ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
<laughs> เออ แต่ต้องค่ำก่อน เดี๋ยวมีผู้บ่าวมาสีข้าวแล้วก็มีกำลังใจแล้วไม่เหนื่อยแล้ว เออ เออ
ว่าซะอีก
เดี๋ยวฉันจะขึ้นมุมสูงแล้วนะ ขึ้นทำโดรนซะก่อน เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ
ไปโลดไป ฉันบอกนั่นแหละ
เฮ้ย เฮากะ ดีใจ ดีใจเว้ย ขนข้าวแล้วแล้ว <laughs> สูตรอำมาลาพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กองส่ำภูเขาเหล่าก่อนี่พี่น้อง มาลุ้นว่าสิได้จักกระสอบ มื้อนี้เพิ่นสิมาปั่นให้เลย กองถัดไปกับของน้องสาว อันกองนี้ของเจสี ของเอื้อยพู้นอยู่โฮมโพพู้น ว่าสิได้จักกระสอบนะคะ ท่งนากับเป้าแปดแล้วบัดนี้ แล้วก็ขึ้นมาภาพมุมสูงกันนะคะ ปลายหม่วงนี่แหละ โอ้ ฮ้อนหน แล้วก็สีเข้าคอก มองคอกงัวเลยนี่ เอาเฟืองเข้านี่เลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้ คือสิบ่ได้อัดให้เสียเงินเสียคำนะคะ ปี๊บ ควัน น้องชายก็ลงมาซอยจนค่ำ และเสร็จสรรพ จนตะพองสีเข้าต่ออีก หญิงเจี๊ยบก็ยังบ่ทันให้เมือดอกค่ะ แปนเอิดเติดเลยพี่น้องเอ๋ย เหลือไว้ซึ่งต่อเฟืองนะคะ ข้าวนี่หมดแล้ว ของน้องสาวอีกยังอีกประมาณสองรถ ก็แล้วลงไปลุ่มๆ พู้น ก็สิเป็นข้าวเจ้าของเจสีเหลือบ่หลายดอก มายอมมาแยมเพราะว่าเพิ่นนั่นหว่านเอาพี่น้อง ของเอื้อยผู้กองไว้อยู่ทางผู้ พมโพผู้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันปั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ ของเจสีปั่นคืนนี้เลยค่ะ ย่องยำเพิ่นโลด หมดแล้วเด้อ หมดแล้วเด้อ แล้วแล้วเด้อ แล้วแล้ว ยังอยู่ไหนเด้อ ดีใจเว้ย อำมาลา กูก็ดีใจ ดีใจเว้ย ดีใจ เสร็จแล้ว อำมาลา กูดีใจ กูเสร็จแล้ว แต่ยังของน้องอยู่ พอแล้วค่ะ ให้เขาคนซอยกัน หลายคนอยู่ พวกผีนี่เมื่อยแฮงแล้วค่ะ อยู่เป็นลมปวดหัวมามับอยู่ อ้าว รถไถคอขาดบาดนี่
ขาดก็ขาดตอนแล้ว ใครอยู่ดอกน้อย
โอ้โห โอ้ย ก็คือเก่าแหละ อีหยังมันขาดเคาะมองได้มัน แต่มาขาดคักแท้บัดนี้
ดีแต่มันบ่ขาดตอนแก่มันน้อยเนาะ
โอ้ย ใครแต่คนเข้าแล้ว
คอขาดแล้ว
โอ้ย แล้วเพิ่นรถไถก็คอขาด ยังบ่ทันได้แก่เข้าขึ้นเฮือนซ้ำ ยังบ่ทันได้มาสี
แนวนั้นแล้ว ดีใจโพด ดีใจโพ
ดีใจก็บ่ได้ ดีใจจนรถไถคอขาด โอ้ย มาพี่น้องเอ้ย กินบักสมอต่อ บักสมอ
หน้าคือดำปุ๊บๆ ครับ
โอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีตัวช่วย เออ ตัวช่วยคืออะไร
อะไรนี่ล่ะ
มันหัก บอกมันอะไร โอ้
ดีแต่อัน ตอนเขาหลายๆ อันปีนขึ้นโน้นตัวนั้นนะ
เฮ้ย โพดโพ
ไปอยากขึ้นสภาพเด้
พอกุดกุนดุน <laughs> เฮือนมันอยู่คนตึงยึง โว้ย จะแม่นซะ
เออ จังหวะ บ่อยากขึ้นสภาพมัน ถ้ามันขาดตอนเขาเต็มอยู่หั่นน่ะนะ
พอดีเนาะ รถสุดท้ายพอดี หมายความว่าจั่งใด พ่อใหญ่ช่วยแม่ใหญ่เฉิดนี่ มาเฮ็ดรถคอขาดแล้วจะเอาข้าวได้ก็แก่ข้าวแนวใด เหล็กมันน่ะขาดรถน่ะ เอาโต
เชื่อมพอโน้นแล้วลงมาเชื่อม
อ๋อ
โพดโพ
เชื่อมหลายเทื่อแล้วบ่จัก
จักโมงเขาจังสิมาปั่นให้นี่ก็โอ๊ย
ค่ำมาเบิดคือหลายล้านเฮ้ย
เสียงดังแก๊กเลยบาดนี้ แก๊กบาดสองปูด
บ่เบิด บ่เบิด
บ่เบิด
อีกรถหนึ่ง
เพื่อนก็ไปขวางทางไว้อีกบาด
เออ
พอแล้ว
พอแล้ว ไปสี่หาหน่วยแล้วเว้ย โอ้ย มันได้มากิน
เมื่อคืนนี่ เมื่อแล้วย่อเข้าไปห้องน้ำ
เออ กินหลายโพดบ่
เพราะว่ากินมะขามป้อมคือกินมะขามป้อมเนาะ
ฮัก
เดี๋ยวมันกินน้ำ
หวานเนาะ กินน้ำหวานลง หวานคอรวยๆ ลง
มันเป็นยาอยู่นะ เนาะ มะขามป้อม
เป็นยาระบาย
ก็สิระบายคักอยู่ดอกค่ะ
สิได้เมื่อยแต่มื้อนี้ล่ะค่ะ ต่อไปก็สิบ่ได้เมื่อยละค่ะ หมดหม่องซอยละค่ะ บ่มีละค่ะ ผู้ใด <laughs> อย่าเกี่ยวกับว่าไปซอยละค่ะ ยังก็ของเจ้าของแล้วเด้นี่ข้าวเจ้าเนี่ย พอจะได้เล็ม
สิบ่ได้มาซอยดอก ข้าวจ้ำหน่อย
โอ้ย บ่เนาะ หน่อยก็ซอยกว่า คันจักซอย เออ สิหาแต่มันลวงมันหลาย อิหยังซอยหน่อยก็บ่เมื่อยหลาย เออ อันนี้ประมาณหน่อยเพราะสิบ่ซอย
เอ้า เธอก็ยังบ่ได้ไปซ้ำซอยซ้ำ
เอาก็ฉันอยากของฉัน เป็นบ้าบ่ของตัวเองบ่แล้ว พอสิแล้วพอสิยากยังเอี้ยงบ่แล้วเลย
อยากนอน
ค่ะ
ฉันก็อยากนอนตื่นสงตื่นสวยมั่งเลยเฮ้ย
มื้อใดเธอบ่ตื่นสวยน่ะ เธอคิดบ่ว่าเธอสิตื่นได้แบบนี้ เฮาก็ 6 โมง 6 โมง
6 โมงก็ตื่นแล้ว
มันตื่นสวยสองมื้อแล้วนะ ฉันเมื่อย มื้อเช้านี่ก็ 7 โมง
อยากจะตื่นสวยแห้งก็ตื่นเช้า
ยากินฉันก็เบิดละ มันจะขึ้นปากซองก็
เขาเป็นวันอังคาร
ไปสั่งวิตามินหมดอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ
วันอังคารก็ขึ้น
อยากกินให้มันต่อเนื่อง กำลังว่ากินกาแฟ
มื้อนี้วันพฤหัสหรือบ่แม่นบ่
มื้อนี้นะ พฤหัส
มื้อนี้วันพฤหัสแล้วมื้ออื่นวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร
เออ พอดีละ
โอ้ย มากินในนั้นนะ เจ้าน้ำจะเด่นนะ
จักโมงเขาจังสิมาสีให้นะกะ
เขาสีอยู่นี่เด้อ บ่แม่นบ่
ไม่แม่นดองนี้
น้ำก็หมดละ
มันได้บอกเขาเลย
เฮ้ย มะพร้าวอันใช่อันใช่น้ำแดงเลยเป็นแดง
เว้าผมจะบ่จะคุยเรื่องเลย
เออ
พูดเลย
กินส้มลง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย กระโพดกระโพดว่ามัน
อื่นก็ยังบ่ได้มา
เป็นไงข้อละขาว
นางอย่าฟ้าวสี นางย่านฝนมาหาหมาก
มันอ้าวอะไรได้หญิง
เออ มันเป็นตาสิมานะเฮ้ยเนาะ
หรือว่าเอาน้ำหมอกบอก
บ่นะคะ ไม่ได้เอาน้ำหมอกนะคะนี่นะ
ยังอีกน้อยนึง
บ่มี มันบ่ได้เหี่ยในน็อตมัน
บุญนะพี่น้องเอ้ย บุญ แต่คนเขาแล้ว สั่นละตาย
ตู้จอดมันบ่ได้ ตู้จอดน้อยนะ
กินส้มแล้วพอกินของหวานแล้วก็ ขนม อ้าย ผู้ใดอยากนำนะเดี๋ยวนี้นะ
ผู้ใดผู้นี้
ถอดยังเด้ ถอดตัวนี้ไปใส่มันน่ะเชื่อม
ไอ้ว่าคือสภาพอันตอนข่าวหลายๆแล้วเนาะ เพิ่นปีนขึ้นโน่นน่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คืออยากน้ำแห้งอ่ะ
โอ้ย
เมื่อยจนหน้าตาน่ะกระโชมเดี๋ยวจะเป็นยังบ่โลโช
ยังยังกินน้ำไม่น่ากินด้วยนะ
ไปเฮ้ยขนมน่ะมากินแม่อีกเลย
ขวดเปล่าขวดมี
นี่แนวกินบ่ได้อึดนั่งเข่าอยู่เด้
สบายดีจ้าพี่น้อง บ่เห็นกันได้ยินแต่เสียงเด้อ ฮ้อนแฮง โอ้ยตาย
ขนมลงไปก็บ่มีเวลากินกับพี่น้องเอ้ย
ขยะ
โอ้ย อยากเก็บ อยากเก็บ
แล้ว
ง่ายโพน โอ้
โอ้ย อันนี้ เสบียงบัดนี้
เรามีพี่น้องอยู่วัด เราก็เลยแบบ <laughs> กินจังอยู่ดีมีแฮงนี่ ของวัดนี่
แล้วก็หอบเสบียงมาค่ะ ขอบคุณนะคะ เจ๊ศรี
เด็กๆ บ่กินบ่ แถวไปขนข้าวนะแม่
เออ หมอน่ะจะเก็ดหยังน่ะ แต่งๆ แต่งๆ อยู่ บ่สนไผเลยเว้ย
เอาเป็นสังกะรี เป็นขนมใส่บาตรพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แม่นขนมใส่บาตรเด้ออันนี้นะ
ตัวนี้ ตัวนี้
เออ
มีทั้งกล้วยทั้งเกล้ย เพราะว่าเมื่อเช้านี่วัน
พระ
วันพระ มื้อนี้วันศีลดับ
อันขึ้นไปม่วงระวังนะเด้อ ด้วงกินน่ะ
เออ ยังว่า
บ่ข่อยนั่น ข่อยจนข่อยหลาบเลยเดี๋ยวนี้ ตำข่อยก็บ่ขึ้น
โย
ผู้ซัดลงมาแต่ผู้ จน
หนักตกกกม่วง
ขันบักม่วงนะ กระตาม่วงยังหอยชอกอยู่ลงมานะ วิ่งไปจนจะตาย
อ้าว ก็มาง่ายเลย
แล้วจังตาย
บอกว่านางอันต้นงาม่วงบ่ได้คืองาหมากงาเปื่อยเด้อค่ะ
ต้นม่วงต้นนี้นะ เออ ด้วง
ไอ้อยู่ตอนบ่เหียแต่อยู่
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เอาเต็มแล้ว ผ่านมาเป็นตัว
มายายมา มา ขนม
ผ่านมาเลยผ่านเด้อแล้วเด้อว่ะ
แล้วเฮ็ดรถ
มันจะไปโทษผียังอีกแล้ว รถคอขาดก็จะไปโทษผี
เป็นน้ำเฮาแล้วจับยังกระบุญอยู่
รถกระบุญเป็นไงนั่นไง
โอ้ มามา สบายดีพี่น้อง คือเร็วๆ ดีใจ ดีใจกันยังว่าดีใจ ผัดคอขาดปุ๊ด
บ่เลขออกยัง
หวยเลขยังมันบ่ทันได้ออก
สบายดีพี่น้อง
เจ้าน่ะบ่ซีบ้ามานี่
มันบ่มีไผเอาขึ้นนะเด้ เมื่อย
สวัสดีจ้า เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย บ่เหือ
ถ้ากันนะ จะเป็นลมอยู่ให้กลางให้นาค่ะ
จักรถเขาเจ้าสิมาซีเห็นหรือบ่เฮืออะไรแหละ เขาเจ้าน่ะยังคนอยู่ได้ทางนั้นน่ะ
เออ ถ้ามันค่ำก็เป็นมื้ออื่นพู้นแหล้ว
คันค่ำก็เป็นมื้ออื่น คันงาน
เช้าเดือนออกไว้
ไปก็เมื่อยแล้วกัน
เมื่อยคนนี่ก็บ่แห้งแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ
สิมาอันนั่งเมี้ยนกระสอบข้าวอีก
บ่ตะกี้นะว่าเขาเจ้ามาซีกี่ชาติอื่นก็เลี้ยงวันนี้นี่แล้วมื้ออื่นยังเลี้ยง
เว้าแล้ว
แต่ว่าหางย่านเนาะ เพิ่นมาแบกไปหมดเว้นนี่ก็ได้
เออ
คืนมาผัดแต่เติด
แห่งเจ้าเพิ่นหลายเพราะว่าบ่
เดี๋ยวจังบอกเล่ามื้ออื่นเลยมาลงร้านนี่รถแต่เช้า
จังมาลุ้นเบิ่งนะคะ
น้อยให้
ว่าปีนี้เจ๊สีจะได้กี่กระสอบนะคะ ปีกายเฮาได้จักกระสอบอะ 40 บ่
ยังรัดบอกรถเขา
ปีกายนี่ได้ 40 กระสอบ กระสอบพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะว่าใครกว่าปีกายสิบ่ได้เติมอีกบ่จัก 10 สอบนะคะ ฉันบัดหมู่เอาเป็นร้อยเป็นพัน ฉันบ่ ฉันขี้คร้านเมี้ยน ฉันเอาขี้คร้าน 50 กระสอบพอ
เจี๊ยบเอาขึ้นมาให้บ่
ก็ลงไปขอยิงเจี๊ยบแล้ว
ก็ได้เหรอกระสอบเนาะ
นั่นเขาหาหกยี่เผื่อเธอ
หัวแล้ว
นั่งไปทางนี้อีกเด้อ
โอ้ย โคมหนึ่งเอามาโคมหนึ่ง
อยู่ดีๆก็จะมาขอโคม โอ้ย
โอ้ย บ่ได้เมื่อยนะ
ไปหาเยือง
เมื่อยเนาะ
จักสิมาปั่นให้บ่มาปั่นพี่น้อง จะมาลุ้นกันว่าวันนี้ โอ้ย วันนี้ว่า ปีนี้เจซีสิได้จักกระสอบนะคะ
ของแม่ทะดอง
แต่เจซีคิดว่าน่าจะได้จัก 50 นะ ฉันว่า ฉันว่านะ 50 ก็ดีใจแล้วค่ะ จะติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ๋ย
ฉันก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ดอก เพราะว่าเฟืองมันก็หลายอยู่
เออ เฟืองน่ะได้หลายค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเน้นเฟืองไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามเบิ่งนำกันว่าสิได้จักกระสอบ ปีนี้สบายดี สบายดีนะแม่ คันว่าสิสบายดีก็จดๆจ้องๆอยู่ทางนั้นกัน โอ้ย จอบอยู่ไหมเขาว่าแนวใด โอ้